สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ dearwick Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่เกม Assetto Corsa นะครับ ผมมีด่านใหม่จะมาแนะนำนะครับ ไม่ใช่ด่านใหม่สิ มันเป็นอีกด่านหนึ่งนะครับ ที่เล่นกับบอทได้นะครับ เหมือนด่านทางด่วนไฮเวย์ของญี่ปุ่นเลยนะครับ ตัวนี้เห็นไหมจะสังเกตว่าจะมีบอทขับสวนนะครับตลอดเวลานะครับ ตัวนี้จะเป็นด่านบนเขานะครับ โหลดได้ฟรีนะตัวนี้ ผมจะพาไปดูวิธีทำกันนะครับ แล้วก็วิธีโหลดเราไปดูกันเลยนะครับ อย่างที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้นะครับว่าโหลดยังไงเนาะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวนี้ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ ในด้านใต้ของ description นะครับ แล้วทีนี้ให้เราล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะครับ มันจะให้เราล็อกอินเนาะเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีปุ่มให้เรา Download ตรงนี้นะครับ ขวามือเลย พอกด Download หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะขึ้น Download ที่ขวาบนนะครับ ตัวนี้เป็น map นะครับ เป็น map เนาะ ทีนี้เรามีแค่ map เฉยๆนะ ตัวนี้ยังไม่มีบอทนะครับ วิธีการเอาบอทนะครับ ก็มาที่นี่ครับ ดูที่นี่เลย Two way traffic is now available นะครับ เขาบอกว่ามีให้ Download ที่เว็บนี้นะครับ Phoenix Mod นะครับ ก็ของคนทำนั่นแหละ ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ กดเข้ามาได้เลยนะครับ จากนั้นก็จะบอกว่ามี mod อะไรบ้างนะครับที่เป็นลงนะครับ ทีนี้เขาจะให้เรา donate นะครับ ในกรณีที่เราไม่มีเงินจริงๆนะครับ เราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ใส่เป็นศูนย์ก็ได้ หรือในกรณีที่เราอยากจะ support เขานะครับ ให้ทำ mod ดีๆมาอีก แล้วก็ใส่ไปเลยครับ 1 ดอล2ดอล3ดอล4ยูโรอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ตามค่านี้ไปเลยถ้าใครอยากทำฟรีตอนนี้ก็แนะนำเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็เวลาโหลดไปใช้ก็ให้เครดิตเขาด้วยนะครับ เอาลิงก์เอาอะไรแปะไว้ให้เข้ามาโหลดจากทางนี้นะครับ ห้ามเอาลิงก์หลักไปแปะนะครับ ห้ามเอาลิงก์แบบไฟล์ไปแปะเลยนะครับ ให้เอาลิงก์ของหน้าเว็บตัวนี้นะครับ ไปแปะแทนนะครับ โอเค กด add to cart ไปเลยนะครับจากนั้นนะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยใส่อีเมลเราเข้าไปนะครับ ใส่อีเมลอะไรเราเข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลยนะครับใส่อีเมลเสร็จปุ๊บนะครับ ก็กด agree นะครับ โอเค จากนั้นกด continue นะครับ ครับ มันก็จะมีบาร์โค้ดของเรานะครับ ตรงนี้อย่าให้ใครเห็นนะครับ นั้นนะครับ ให้ไปที่อีเมลตัวที่เราสมัครรับข่าวสารเอาไว้นะครับ เพราะว่าในนั้นน่ะ มันจะมีตัวลิงก์ให้ Download นะครับ มันจะขึ้นว่านี่เนาะ Phoenix Mod นี่นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นมันจะขึ้น thank you support ต่างๆนะครับ กด view your order นะครับ ตรงนี้เลยนะ กดปุ๊บนะครับ order เข้ามา มันก็จะมีลิงก์ให้เรา Download นะครับ เราก็ Download ให้ครบทุกไฟล์นี้เลยนะครับ Download ให้หมดทุกไฟล์นี้นะครับ จากนั้นนะครับ มันจะมีไฟล์นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับ ตัวนี้เป็นไกด์เฉยนะ เปิด Content Manager ขึ้นมานะครับ เปิด Content Manager ขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เราลากไฟล์ตัวนี้นะครับ ลงไปเลยใน Content Manager นะครับ เราก็จะมีติดตั้งขวาบนนะครับ ทีนี้ไฟล์ที่ติดตั้งไม่ได้นะครับ จะมีตัว hide ก็คือซ่อนธงนะครับ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็น hide pit นะครับ คือคนที่ยืนอยู่ในตอนเริ่มเกมเนาะจะมีคนถือของอยู่ pit นะครับ แล้วก็ตัว texture นะครับ ตัวนี้ก็ให้เราลง 2 ไฟล์นี้ไปนะครับ กด install ไปเลยนะฮะมันจะมีให้เรา install ต่างๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ 3 ไฟล์ที่เหลือทำยังไงกับมันนะครับ ตัวซ่อนนะครับ ซ่อนธงเหลืองนะครับ เวลาขับมันจะมีธงเหลือง แล้วก็ซ่อนคน แล้วก็ texture นะครับ ก็ให้เรา เตรียมโฟลเดอร์นี้พร้อมนะ จะมีตัว 1 นะครับ texture 2 ตัวนี้แล้วก็ 3 มี 3 ไฟล์นี้นะครับ ทีนี้ให้เรานะครับไปค้นหาที่ติดตั้งไฟล์เกมนะครับ โดยการคลิกขวานะครับ แล้วก็ manage แล้วก็ browse local file นะครับปึ๊บอ่ะมันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ มันจะขึ้นมาเป็นตัวโฟลเดอร์ที่เราใช้ติดตั้งเกมเนาะ ก็ให้เรากลับไปที่ตัวนี้เลยครับที่เรา Download มา จะมี texture นะครับตัวนี้ อ่ะกด content นะครับ ลากลงได้เลยนะครับ ลากลงที่ว่างได้เลย มันก็จะประมวลผลลงนะครับ อ่ะถ้ามีอยู่แล้วก็กด replace ไปเลยนะครับ อ่ะโอเค อันนี้ที่1เนาะ อันที่2นะครับ จะเป็น pit ตัวนี้นะครับ ก็ลากลงเหมือนกันนะครับ replace ไปเลย อันนี้คือผมเคยลงแล้วนะครับ มันเลยให้ขึ้นให้ replace นะครับ อันที่3นะครับ wrong way นะครับ content เหมือนกัน ลากลงเลยนะครับ replace ไปเลย นะครับ โอเค เนาะ หลังจากเราติดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะ ให้มาที่ตั้งค่าตัวนี้ก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่เคยได้เล่นตัวบอทเลยนะครับ ให้มาตั้งค่าที่ custom shader pack นะครับ แล้วก็มาที่ new AI behavior นะครับ สามารถตั้งตามผมได้เลยนะครับ ตัวนี้ ตัวเวอร์ชันฟรีก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ กลับไปที่หน้า Drive ของเรานะครับ ทีนี้ให้มาเลือกหาด่านนะครับ ด่านมันชื่อว่า PCH นะครับ แล้วมันจะเขียนว่าเนี่ย มีนี่นะครับ Traffic two way นะครับ จะมี Traffic มี 2 อันนะ เลือกเป็น Traffic two way นะครับ จะได้มีทั้งขาไปขากลับเลยนะฮะ จากนั้นกดโอเคเข้าไปเลยครับ แล้วก็การที่เล่นได้ต้องเล่นเป็น Track Day นะครับ ตัวนี้เป็นความตึงของบอทนะครับ ความแข็งของบอทเนาะว่าอยากให้บอทมันดัน อยากให้บอทมันชน อะไรยังไงแบบ aggressive นะครับขับเร็วๆ อะไรเงี้ยก็มาปรับตรงนี้นะครับ อ่ะทางขวามือนี้ก็เพิ่มบอทเข้ามาได้เลยนะครับ เนี่ยผมเพิ่มให้ดูนะ บวกนะครับ แล้วก็บอทเข้ามาเลย อยากได้อ่ะอยากได้ตัวนี้ อ่ะ Supra อะไรอย่างนี้ครับ กดเพิ่มเข้ามาได้เลย เนี่ยรถน้ำมัน Evo Fast อะไรอย่างนี้ครับเอาเข้ามาให้หมดเลยนะครับ อยากได้คันไหนเอาเข้ามาขับด้วย ก็เอามาเลย จากนั้นเราเลือกรถเนาะ เราเลือกรถเลือกอะไรให้เสร็จนะครับ เลือกรถให้เสร็จเลยนะครับ แล้วก็ลองกด go ดูนะครับ แล้วก็เข้ามาเรียบร้อยแล้ว จะเห็นสังเกตว่าเห็นบอทอยู่ซ้ายข้างบนนะครับ มันวิ่งอยู่เนาะ วิธีการดูนะครับว่าบอทมันวิ่งไหมก็กดไปที่ขวาบนนะครับ แล้วก็เลือก track map ออกมานะครับ นี่ตัวนี้นะครับ คลิกออกมาเลย มันก็จะเป็น track แบบนี้นะฮะ เนี่ยกดเพิ่มอย่างนี้นะครับ ไปดูกันว่าบอททำงานไหมนะครับ นี่เห็นไหมมีบอทวิ่งสวนมา คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ